โอ้ยตายแล้วผู้ใหญ่ให้ฮอด 80,000ว่าซั่นผู้ใหญ่ มาหลายเลยพาว่า ว่าสิบ่เศร้ากลัวว่าซั่นเอ้าธรรมดาแล้วคนมีเงินเขาก็มาหลาเขาเจ้าก็มาว่าซั่นเฮ็ดได้ก็จะได้ เฮ็ดจังซี่ว่าซั่นดอกให้บังสกุลซะ เอาไปพุ่นเด้อบ่เอาเข้าวัด ดีนี่ มันเป็นบริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์ มันได้ทรงดีสั้นที่ดีว่าซั่นดอกเห็นมันอยู่ภพ สี่สั้นเห็นมันอยู่ชั้นที่สองว่าซั่นดอก เมื่อสิตายจะว่าเขามาแล้วว่าคุณเอาไปโรงพยาบาลตีหนึ่งกว่าพอดีมันพอดีกับอยู่คุณว่าซั่น ก็เลยเห็นใดพอดีเช้าบ่ว่าซั่น เฮ้ยก็เด้อว่าซั่นก็ไม่เห็นก็เช้าอยู่ ขอจากกันพวก พระยางพุทธราชโยบาลเจ้าบ่ปาก เขาจะว่าไปย่องไปซองเอาของเขา ปากก็มากก็ได้โอ้ได้ดนเจออยู่บ่ 2-3 เดือนมันก็ตาย แต่พอแล้วของท่านมาปรึกษาเขา เอาไปพุ่นเด้อ ไปเชิงย้ายไปเชิงตาเดี๋ยวว่าจะไปประเทศ นั่งอยู่เงาไม้กับโพทั้งหลังเงากันทั้งหน้าเงาคอยทั้งนี้นั่งเนี่ยระบังว่าหันไป วันโดนพุ่น งาโพพุ่น บ่มบับลงมารัวหรอแต่กลางเว้นเขาเห็นหลายเด้ หลานมันตายไปแล้ว หลวงตาหนูทองขาวมันยังไม่หลายแท้ผมจะเห็นมันเด้อ จะไปเตะตอบมันเด้อ บอกกันนั้น โอ้ยหลายอะไรหนูเดือนนี้แกงพอดีแพทย์ประจำบุญไปพยายาม เต้นโด่งๆไปหนูหลายหนูทองขาวนั่นแหละ พอดีมาเห็นเติมตามลง ก็เลย ตรวจน้ำ มาอย่างดีแต่บ่ได้ตรวจน้ำทุกมันก็จะว่าทุกมันบ่ได้ตรวจน้ำให้วิญญาณอย่างดี ปีวิญญาณจากวิญญาณโลเกวิญญาณรูปังสัตว์ปังโสตวิญญาณโลเกวิญญาณปังสัตว์ปังเอิ้นมา บ้านนี้ได้หลายเมื่อ เขามาเอาเป็นไร ลูกพี่วะ เอ้ามันได้อีหลีบ่เหรอว่าซั่น เป็นไรเขาวางซั่น ห่วย ฝันเห็นรถอยู่หันแม่แป้นสองแผ่นฟอนแย่แย่ ผ้าผืนนั่นล่ะ เกือบคู่นั่นล่ะเสื้อผืนนั่นล่ะผ้าเบียงผืนนั่นล่ะ เอามันเป็นไสบ่ได้อีหลีบ่วะ คือทานแค่มันหน่อยแท้ โอ้อยากให้อยู่ว่าซั่นยังบ่ถึงเวลาให้ จากทานอยู่ว่าซั่นลูกบ่ได้ว่าซั่น ทานให้เอาร้อยนึง แล้วก็มันก็กินบ่เบิด เอาไปใส่ของเขาก็มีแนวใส่กันนี่ จากทานพอจะน่าคอยทานไปจนมาจนตายบ่ทานบ่ได้ทาน บอกคนนั้น มันหวานเป็นนั้นเบิดบ่ ก็เลยบอกสู่ฟังหน่อยๆฟังเบิดบ่เป็น ใส่10มา10ใส่10มา20ใส่100มาบ่100บอกคนนั้น อะไรทาน ก็เราก็ได้ดีใจนะป้าก็ตายที่ผัวเมียเรา แต่ที่แม่นบ่แม่นแล้วแต่ว่าบาดนี้โทรไปถามคน โทรไปถามหมู่มันอยู่อำเภอศรีวิไลพุ่น โทรไปถาม บ่เห็นจักเที่ยดีๆว่าซั่น บ่เห็นมายืมเงินจักเที่ยว่าซั่น เราก็ได้ดีใจ นี่แหละ พี่น้องที่ว่าตายไปแล้วศูนย์บ่ศูนย์ตัวบ่ศูนย์ จักขุวิญญาณโสตวิญญาณชิวหาวิญญาณมโนวิญญาณ มันยังอยู่ แต่ศูนย์แต่สังขารร่างกายศูนย์แต่วิญญาณบ่ศูนย์ ผู้ใดทำดี ได้ดีผู้ใดทำร้าย ก็ร้ายแก่เจ้าของส่วนที่เจ้าของ คืออย่างเฮาก็บอกว่า ขอห้ามแต่ว่าหนึ่งระวังปากกับใจเถิด คันเฮา คิดแล้วค่อยทำ ทำแล้ว จังค่อยคิดมันอาจผิด คิดแล้วค่อยเว้า เว้าแล้วพอมาคิดอาจผิด ก็เฮาป้องกันเท่านั้นล่ะ แม่นบ่ เอาก็คักก่อนเฮ็ดหยังก็ให้มันคักก่อน ที่ใดบ่เกิดว่าดีก็บ่ดีที่ใดบ่เกิดบ่ดีก็บ่ดี
โอ้ ขอของมัก FC นี่ครับผม
เขียนของบ่เขียนของบ่
ครับผมของมัก FC ครับผม
ฮะ
FC มักครับผมเลขครับผม
เลข คือคาถา
เลข
ว่ามันเขียนเลขอะ
เลขแมนเลข
เขียนเลขบ่
ครับแมน
อ๋ออ้าวแปลกๆอยู่ตัวอะไรวะ
อืม
แปลกๆอยู่
ครับ
เลขแปลกๆอยู่ คิดว่า เลขตัวนี้อาจจะออกอยู่ อาจจะออกอยู่ แต่ว่านี่แหละเนี่ย หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันสำคัญหนึ่งหลักร้อยนะ แต่ว่าคิดว่าจะเป็นเจ็ดหลักร้อย แต่ว่า50นี่ออกคักๆ50อยู่หน้าออกที่ออกกันคักๆ นี่ เลขกลาง นี่คือจะออก38บ่เป็น38กับ00นั่นเลย มันบ่มีหยัง ตัวนี้
มีเท่านี้แม่นบ่ ครับผม
พิจารณา ลูกฟุตบอลลูกปิงปองดี โอ้ยเดินเนี่ย เขาหมุนยันจักรยีตกมาตัวไหนละแม่เขาเป็น เรียงมันที่ กาที่ดีอยู่แต่ว่าวันนี้เขาว่าหาหลักเขามันตก หลักนั่นหลักนี่ คันว่าเทวดาบ่เก่งว่าพบบ่เก่งอรหันต์บ่เก่งมันก็ คิดไปเรื่อย ก็เลยว่า ตัวนั้น ที่ว่าชิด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 ไปเรื่อยอยู่ เจ็ดอย่างมันนั่นนี่กะ กับดูบอกกะสิว่าเพิ่นบ่คิวบ่แม่นแล้ว มันพาไปออกคนละแถวเสียหม้อนี้เขาเจ้าก็บอกอยู่ เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5มันบอกเด้อ เขาเจ้าบอกคนนั้น มันบอกเลขท้าย3ตัว มันก็บอกเลขท้าย3ตัวครั้งที่1อีหลีแล้ว เนาะ นี่ล่ะ อันนี้เขาเจ้าบ่ทันวางได้เด้อเนี่ยแต่ว่าบอกแต่เลข บอกไปเถอะ แต่ว่าจักสิเป็นจังได แต่ว่าก็ รอฟัง แต่ว่าปกติเราก็เมื่อนี้วันที่10เนาะ ปกติก็ปลดแล้วบ่เอาอีกแล้วบัด แต่ว่าความเว้าความขอประจำ แต่ว่าคำมันนั่นเราก็ เจ้าขอเจ้าเว้าเรื่องนี้ เอาบ่เว้าเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องใดเขามีเท่านี้เขาแก้เขา มีทางเดินเท่านี้ ถ้ามันแม่นเราก็ บ่ต้องว่าอีกตัวบ่ต้องบอกอีกตัว คันบอกเราก็เห็นตรงๆเริ่มไปก็แล้ว อันนี้จับติดตาอยู่บ่เจ้าจักเกณ จับติดตาบ่เจ้าเกีย <laughs> มันก็มีเท่านี้แหละเนาะเราคิดต่อเขาเนาะ เขาบันไดก็ เขาไม่ดอก ก็ถือว่ามันเป็นจริงแต่ส่วนมากมันอยาก ขันเชียงหลาย แต่ว่า40ลูกออก30รองนึงนี่ก็ ถ้าเป็น ไอ้ลาวพาไปนะ บ่ดึงนี้ก็ถึงแล้ว50นะ05ออกจากนี้ไปก็บ่อยู่ ได้105โอ้205มัน105มาในแก้บทว่าเมื่อกลับบ้าน มันออกเลขเล่าแล้วออกมาคืนนี่ว่าท่านเอาจะกลับไปเลขเล่าแล้วก็เลยบอกตอนนะ ออกมา905เลย มือวัดนี่กับบ้านที่ละ ป่านนี้ว่า เมื่อคืนมื้อนี้มันออกอีกว่าท่าน ออกเลยบอกว่า ลองมึงเด้อจิแม่นบ่แม่น แต่ว่า มันจะเป็นได้บุจัก300ว่าซั่นดอก มันจะแม่นหรือบ่แม่นว่าซั่นดอก งวดก่อนนั้นว่า ยังว่า ว่า ก็นี่จะเป็นเลขกลางมันยังตอบแกอยู่ โอ้สาว เขาว่า สาวว่าซั่น สาวเจ็ด เทิดมาซั่นดอกบอก07เด้ เนี่ย สาวเจ็ดเทิดมาซั่นดอก บ่ออกเลขบนว่าซั่นดอกบนมาออกเลขกลาง สาวดีว่าเขาว่าซั่น เขาว่าเลขถ้าเลขพวกเราเขาสาวดีว่าซั่นดอก <laughs> 27จะดอกออก07มันจังซี่ล่ะ มันคิด คันผู้ใด ตั้งต่อเล่นรู้จัก กาลเทศะกับของมันเนี่ย ได้สูงว่ะ แต่ว่าเขาซื้อไปซื้อตรงบ่ค่อยได้ แต่ว่าก็ลองเบิ่งกับหมู่เฮา เพราะว่าศรัทธาจึง ศรัทธากำลังสิเกิดเขาเจ้ามักนั่นตัว เกิดศรัทธา บ้านนี้เขาจะไหว้เฮาเลยจะบอกคนเด้อ บอกแล้วก็บ่ได้หยัง เขาก็ได้ขวดกระเป๋า อาหารก็ได้ขวดกระเป๋าแต่กินได้เขากินกับลูกดอก ลูกกับกระเป๋าดอก ตัวบ่ดีบ่สงสารเขาจะบอกเด้อ เขาจะบอกโอ้ยอย่าวางจันถอ มันสิโลนกระตาเขาเจ้าละแหม มันสิโลนกระสอบเขาเจ้าละแหม คันโลนมาหาคอยจะไปซื้อไปใช้ตัว เขาจะว่าโอ้ยใจดีแท้ว่าซั่น เอ้าคำว่าไฟนี่ต้องเป็นคนมีใจ ใจคอที่บริสุทธิ์ตัวสินะ ผู้บริสุทธิ์คือใจดี ปากดี ใจดีตลอดไปบ่ได้ได้ปากไปตลอดแต่มันสูงก็จะว่าด้วยว่า <laughs> ว่าตำรวจว่าให้ลอยๆตำรวจตักบ่มาได้ 2-3 ปีเด้ได้ลอยไปเด้ <laughs> เป็นนายเด้ว่า <laughs> ให้เลขตั้งแต่พุ่นน่ะ แต่ปีออก403 994พุ่น ให้เลขถูกเบิด ที่แรกออก18กับออก18ออก81ได้เลขล่างประกันเลขล่างออกล่าง บาดนี้บารุษนี่มา403 94ให้กับเจ้า39 40 40ออก403กับ94ออกเบิด เอาบ่ได้ ด้าทันแหล้ว <laughs> ด้าทันแหล้วบาดนี้บ้านหน้าทมกะ งวดสาราแล้วย้อนแล้ว4 งวด แต่หันมาบ่เห็นมา เห็นมาเลย มาก็เฉยๆ เพราะว่าแม่นมาแล้ว พระเจ้าก็บ่กินยังน้ำดอก แต่ว่าก็กินกับเฮาคือเก่าเฮาเนาะ ป้องกันตัวแล้ว <laughs> เป็นอย่างนี้ ซื่อๆจะว่ามีเจ้านี่จะว่ากะโอตาบาเลย เมื่อคืนนี้ก็ได้ให้400โอ้น้ำมันแพง40 บาทว่าซั่น เอ้าคือบ่ขี่จักรยานนั้นว่าซั่นเนาะ500บ่กลับไปกลับบ่อยากได้อุดร บ่คิดบ่ป้าโธ่10 กว่าลิตร12 13 11 12 ลิตร ผมก็เลยว่าเอ้ามันแปลกหัวบ่ว่าซั่นดอกบ่หัวดิว่าซั่นโอ้ยปานนั้นจะเล่นว่าซั่นดอก ลิตรนึง40 บาท10 ลิตรเดี๋ยวมันบ่เป็นน้อยไปได้ดิว่าซั่นดอก ก็เลยบ่ปาก จนมืดอยู่เลยค่อยครับ <laughs> ระวังเด้อว่าซั่นระวังหยังล่ะวะ หลวงปู่ดังแท้ว่าซั่น เอ้าดังจังได๋ว่าซั่นดอก ดังบ่ได้ดังได้แล้วก็บ่ดีที่ว่าจะตกฟัง ดังได้แต่แหมถือว่ามันดังอันบ่ดังดับ <laughs> ดับตัวดังบ่ได้เลย ที่บอกเท่านั้นแล้วว่า ก็เลยแล้วไปก็เจ้าก็แก้ก็ได้กลับ นี่แหละพี่น้องเขาก็ ยังบ่ได้ซื้อแต่เขา แต่อาหารนี่ อาทิตย์ตัวละกิโลอาทิตย์ละกิโลพอดีคันหมูได้200คันไก่ก็100กว่าบาท คันปลาก็100กว่าบาทด้วยกัน นี่ แต่ว่า เขาประหยัดเติบ พ่อก็บ่ประหยัดกินใหญ่กินหลายอยู่แต่ว่ามันบ่อยเบิด คันสิมา กินเบิดมื้อละกิโลโอ้ยมันไกลกินด้วยเนาะ <laughs> ไกลกินด้วยแหละ มาในอาทิตย์ ละกิโลเนื้อ คันเฮ็ดจะนึงก็ บ่ถึงกิโล บ่ถึงอาทิตย์กิโลนึงคันเฮ็ดจะนึงก็ถึงอาทิตย์กิโลกิโลกิโล ปลาให้กัน ประหยัด กินข้าวแซ่บอยู่ เพราะว่าก็ หางจอยหางเหี่ยวมันเป็นธรรมดาสังขารเนาะ เจ้ามันไว้ก็บ่ได้ แต่เวลามันเหี่ยวมันก็เหี่ยวตัวว่าแห้งมันก็แห้ง บ่ให้แก่มันก็แก่บ่ให้ตายมันก็เก็บก็เก็บกระเตเก็บสังขารเอาบ่แน่นอน แต่ว่าเอาแต่ สิ่งใดที่พอซอยได้ ให้เฮา แม้นว่าสิเหี่ยวสิแห้งก็ตามว่าอายุมันยืน เกิดมาแล้วเที่ยเดียวชาติเดียว สิว่าตายแล้วจะไปเกิดอีกพระพุทธเจ้าบ่ตอบ สามกษัตริย์สี่กษัตริย์ก็จะมาถามกัน ตายแล้วเกิดตายแล้วบ่เกิดนี่ พระพุทธเจ้าบ่ตอบแค่เพียงลำพัง พระเจ้าบ่ตอบพระเจ้าพุทธเจ้าบ่ตอบเขาก็บ่คิดเพียงเพิ่นก็บ่ตอบ คนมีคนติดนี่แหละละวัน มีคนติดเขาจะถามมาปุยปัญญา เพื่อเขาก็ ถามบ่มาละสุดท้ายก็มาถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บ่ตอบ บ่รู้ ปฏิเสธไปเลย เพิ่นปัญญาบ่สวดไปแล้ว มันจะติดบนหัน แพ้เขาเพิ่นก็วางสิเลยเว้ย เพิ่นก็วางแต่ว่ากัน บ่ตอบ แต่ไปเราไปยังกระซัง เอาไปน้ำเลยนะ เมียมันปล่อยปะ จับไปปล่อยได้ไหมนาย จับไปรอด จับไปรอดเอาไปปล่อย มันที่ใคร ใครพูดอ่ะห้างใครบ่อยากบ่ใครอ่ะจับไปเรียกน้ำเนี่ย